นิทานกริมม์ตอนที่ สี่สิบเจ็ด โต๊ะวิเศษ ลาทองคำ และกระบองวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีช่างตัดเสื้อคนหนึ่ง เขามีลูกชายอยู่สามคน และมีแพะอยู่หนึ่งตัว แพะตัวนี้ให้น้ำนมสำหรับเลี้ยงดูทุกคนในบ้าน มันจึงต้องได้รับอาหารที่ดี และต้องถูกพาไปกินหญ้าทุกวัน ลูกชายทั้งสามผลัดกันพาแพะไปกินหญ้า อยู่มาวันหนึ่ง ลูกชายคนโตพาแพะไปยังลานโบสถ์ ซึ่งเป็นที่ที่หญ้าอ่อนสมบูรณ์ที่สุด เขาปล่อยให้แพะเดินเล่นและกินหญ้าตามใจทั้งวัน พอตกเย็น เขาพาแพะกลับบ้านและบอกพ่อว่าแพะกินอิ่มแล้ว แต่ว่าช่างตัดเสื้อกลับไม่มั่นใจ จึงลงไปดูที่คอก และลูบหัวของแพะอย่างอ่อนโยน ก่อนจะถามไถ่ด้วยความรักว่า เจ้าอิ่มหรือเปล่า แต่เจ้าแพะกลับบ่นว่า มันไม่ได้กินอะไรเลย มันกระโดดไปตามร่องน้ำแห้งๆ หาใบไม้ไม่เจอสักใบ ช่างตัดเสื้อโกรธมาก เพราะคิดว่าลูกชายโกหก เขาไม่ฟังคำแก้ตัวใดๆ และขับลูกชายคนโตออกจากบ้านทันที ในวันถัดมาถึงตาลูกชายคนที่สอง เขาพาแพะออกไปที่สวนหลังบ้าน ซึ่งมีพืชสมุนไพรและหญ้าชั้นเลิศ แพะกินทุกอย่างจนหมดเกลี้ยง เมื่อตกเย็น เขาพาแพะกลับเข้ามาที่คอก และบอกกับพ่อว่าแพะกินอิ่มแล้ว แต่ช่างตัดเสื้อกลับไม่เชื่อ และลงไปดูด้วยตัวเอง พอถามไถ่เจ้าแพะ เจ้าแพะก็ตอบเหมือนเดิมว่า มันกระโดดหาหญ้าอยู่ตามร่องน้ำ แต่ก็ไม่มีอะไรให้กินเลย ช่างตัดเสื้อโมโหอย่างรุนแรง คิดว่าลูกชายคนที่สองโกหก และเขาก็ขับไล่ลูกชายคนที่สองออกจากบ้าน ต่อมาเป็นหน้าที่ของลูกชายคนที่สาม เขาตั้งใจทำหน้าที่อย่างดีที่สุด พาแพะไปยังพุ่มไม้ที่มีใบอ่อนงามสะพรั่ง ปล่อยให้แพะกินอย่างเต็มที่จนพอใจ พอตกเย็น เขาพาแพะกลับเข้าคอก และบอกกับพ่อว่าแพะกินอิ่มแล้ว แต่ช่างตัดเสื้อกลับไม่ไว้ใจ จึงไปตรวจสอบด้วยตัวเอง และแพะก็บอกว่ามันไม่ได้กินอะไรเลย มันกระโดดไปตามร่องน้ำ แต่ก็ไม่เจอใบไม้เลยสักใบเดียว นั่นทำให้ผู้เป็นพ่อโกรธมาก และคิดว่าลูกชายทั้งสามคนเป็นพวกโกหก ไร้ความรับผิดชอบ และทำให้เขาต้องตกเป็นคนโง่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาต่อว่าลูกชายคนที่สามอย่างรุนแรง จนเด็กชายต้องหนีออกจากบ้านไปอีกคนหนึ่ง ช่างตัดเสื้อต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวพร้อมกับแพะของเขา ในวันถัดมาเขาเดินไปที่คอก ลูบหัวแพะอย่างอ่อนโยน และตั้งใจจะพามันไปกินหญ้าด้วยตัวเอง เขาพาเจ้าแพะไปยังแนวพุ่มไม้เขียวขจี เต็มไปด้วยต้นหญ้าและพืชที่แพะชอบ ปล่อยให้มันกินอย่างเต็มที่ตลอดทั้งวัน โดยไม่เร่งหรือขัดจังหวะ พอตกเย็น เขาก็พาแพะกลับเข้าคอก มัดมันไว้อย่างเรียบร้อย ก่อนที่จะเดินออกจากคอกไป เขาหันกลับมามองเจ้าแพะ ด้วยความหวังที่ว่าเจ้าแพะจะพึงพอใจ แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าแพะยังพูดแบบเดิม อ้างว่ากระโดดไปมาตามร่องน้ำ หาอะไรไม่เจอเลย และมันก็ไม่ได้กินอะไรเลย เมื่อช่างตัดเสื้อได้ยินแบบนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนโลกถล่มลงมาตรงหน้า เขารู้ทันทีว่าเขาขับไล่ลูกชายทั้งสามคนออกจากบ้านโดยไม่มีเหตุอันควร เขารู้สึกเจ็บปวดและไม่อาจปล่อยให้สัตว์เนรคุณตัวนี้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ เขารีบขึ้นไปชั้นบน หยิบมีดโกนลงมาและโกนลงบนหัวของแพะจนเกลี้ยงเกลา เขาใช้ไม้ฟาดเจ้าแพะอย่างแรง จนมันกระโจนหนีไปด้วยความตกใจและไม่หันกลับมาอีกเลย เมื่อช่างตัดเสื้อต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านตามลำพัง เขาก็ตกอยู่ในความเศร้าเสียใจอย่างหนัก และปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้ลูกชายกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาหายไปไหน ตัดภาพมาที่ลูกชายคนโตค่ะ เขาได้ไปฝึกงานกับช่างไม้ และตั้งใจเรียนรู้อย่างขยันขันแข็งไม่ย่อท้อ จนเมื่อถึงเวลาออกเดินทาง เขาได้รับของฝากจากอาจารย์ เป็นโต๊ะไม้ตัวหนึ่งที่ภายนอกดูแสนจะธรรมดา ไม่ได้สวยงามอะไร แต่กลับมีคุณสมบัติวิเศษอยู่อย่างหนึ่ง หากมีใครตั้งโต๊ะลงและพูดว่า โต๊ะน้อย ปูผ้าซะ โต๊ะตัวนั้นก็จะถูกคลุมด้วยผ้าขาวสะอาด และจะมีจาน ชาม ช้อน ส้อม พร้อมอาหารทุกประเภท และไวน์แดงปรากฏขึ้นบนโต๊ะ ลูกชายคนโตคิดว่า โต๊ะนี้เพียงตัวเดียวก็เพียงพอแล้วสำหรับที่จะใช้ชีวิตได้ไปทั้งชีวิต เขาออกเดินทางท่องโลกอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีของกินหรือไม่ สุดท้ายเขาก็คิดถึงพ่อขึ้นมา และเชื่อว่าพ่อคงหายโกรธแล้ว เขาตั้งใจจะกลับบ้านไปหาพ่อ พร้อมกับโต๊ะวิเศษตัวนี้ ระหว่างทางกลับบ้าน เขาแวะพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยแขกคนอื่นๆ เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และเชิญให้มาร่วมรับประทานอาหารด้วย แต่ว่าลูกชายคนโตก็ปฏิเสธอย่างสุภาพ เพราะไม่อยากจะแย่งอาหารของใคร เขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าภาพให้กับแขกมากกว่า ทุกคนก็หัวเราะคิดว่าเขาพูดเล่น และเขาก็วางโต๊ะไม้กลางห้องและกล่าวคำวิเศษ ทันใดนั้นเอง โต๊ะก็ถูกปูผ้าอย่างเรียบร้อย มีอาหารชั้นเลิศเรียงรายจนแน่นไปหมด อาหารที่แม้แต่เจ้าของโรงแรมก็ไม่สามารถหามาได้ แขกทุกคนไม่รีรอ พวกเขาเริ่มต้นกินกันอย่างเอร็ดอร่อย และทุกครั้งที่จานใดว่างเปล่า ก็จะมีจานใหม่ปรากฏขึ้นมาแทนทันที เจ้าของโรงแรมยืนดูอยู่เงียบๆ และคิดในใจว่าของวิเศษแบบนี้ ถ้ามีไว้ในครอบครอง คงทำกำไรได้มหาศาล ลูกชายคนโตและแขกทั้งหมดรวมโต๊ะกันอย่างคลึกครื้นจนดึก หลังจากที่ทุกคนเข้านอนแล้ว ลูกชายคนโตก็วางโต๊ะไม้วิเศษไว้ชิดผนังห้องก่อนที่จะหลับไป แต่ว่าเจ้าของโรงแรมกลับนอนไม่หลับ เพราะความโลภที่เกาะกินอยู่ในหัวใจ เขานึกถึงโต๊ะไม้เก่าๆตัวหนึ่งที่อยู่ในห้องเก็บของ ซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับโต๊ะวิเศษนี้มาก เขาเลยแอบเอาโต๊ะเก่าตัวนั้นมาสลับสับเปลี่ยนกับโต๊ะวิเศษอย่างแนบเนียน ในเช้าวันรุ่งขึ้น ลูกชายคนโตก็จ่ายค่าห้อง และหิ้วโต๊ะของตัวเองกลับออกไป โดยไม่รู้ว่าโต๊ะนั้นได้ถูกสลับปรับเปลี่ยนแล้ว และในวันนั้นเขาก็เดินทางไปถึงบ้านพ่อ ซึ่งพ่อก็ต้อนรับเขาด้วยความดีใจ เมื่อพ่อถามว่าเจ้าได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง เขาก็ตอบอย่างภาคภูมิใจว่าเขาได้กลายเป็นช่างไม้ไปแล้ว พ่อของเขาเห็นว่าอาชีพช่างไม้เป็นทางเลือกที่ดี แต่เมื่อเห็นโต๊ะที่ลูกชายเอากลับมาจากการฝึกงาน ก็รู้สึกผิดหวัง เพราะว่ามันดูเก่าไม่ได้ดูวิเศษอะไรเลย ลูกชายตั้งใจจะพิสูจน์ว่าโต๊ะนี้มีเวทมนต์จริงๆ สามารถจัดวางอาหารและไวน์ได้เอง โดยไม่ต้องมีคนเสิร์ฟ เขาขอให้พ่อเชิญญาติพี่น้องมาร่วมงานเลี้ยง เพื่อที่จะได้เห็นของวิเศษนี้ด้วยตาของตัวเอง เมื่อแขกมากันพร้อม เขาวางโต๊ะไว้กลางห้อง แล้วออกคำสั่งตามที่เคยทำมาก่อน แต่โต๊ะตัวนั้นกลับนิ่งเฉย ไม่มีอาหาร ไม่มีเครื่องดื่มปรากฏขึ้นแม้แต่นิดเดียว ในวินาทีนั้น เขาก็รู้ทันทีว่าโต๊ะของเขาถูกขโมยไปแล้ว ความอับอายท้าโถมเข้าใส่ เขารู้สึกเหมือนถูกตราหน้าว่าเป็นคนโกหก แขกที่มาร่วมงานก็ต่างผิดหวัง บางคนก็หัวเราะเยาะก่อนจะพากันกลับไปมือเปล่า ส่วนลูกชายคนที่สองได้ไปฝึกงานกับเจ้าของโรงโม่แป้ง และตั้งใจทำงานอย่างดีตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นั่น เมื่อฝึกงานจบ นายช่างได้มอบของขวัญให้กับเขา ซึ่งเป็นลาวิเศษ ในตอนแรกเขาก็สงสัยว่าลาตัวนี้จะมีประโยชน์อะไร นายช่างอธิบายว่าลาตัวนี้มีเวทมนต์วิเศษ ซึ่งมันจะถ่ายออกมาเป็นทองคำ ลูกชายคนที่สองดีใจมาก เขาเริ่มต้นออกเดินทางท่องโลก เมื่อใดก็ตามที่เขาต้องการทองคำ เขาก็แค่เก็บทองคำที่เจ้าลาปล่อยลงมาที่พื้น เขาได้ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา เที่ยวไปไหนก็ได้โดยไม่ต้องประหยัด ชีวิตเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความสะดวกสบาย เมื่อท่องโลกมาได้ระยะหนึ่ง เขาก็คิดถึงพ่อขึ้นมา เขาเชื่อว่าถ้าพ่อได้เห็นลาตัวนี้ ความโกรธในอดีตคงหายไป และจะยอมรับเขากลับเข้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างเดินทางกลับ เขาแวะพักที่โรงแรมเดียวกันกับที่พี่ชายเคยถูกสลับโต๊ะวิเศษ เขาจูงลาเดินเข้าไปในโรงแรม เจ้าของโรงแรมคิดว่าคนดูแลลาคนนี้คงไม่มีเงินมากนัก แต่แล้วชายหนุ่มก็หยิบเหรียญทองสองเหรียญออกมาจ่าย พร้อมสั่งอาหารที่ดีที่สุดที่โรงแรมมี เจ้าของโรงแรมถึงกับตาโต รีบวิ่งไปจัดหาอาหารชั้นเลิศมาให้ทันที หลังอาหารมื้อค่ำ ลูกชายคนที่สองก็ถามถึงค่าอาหาร เจ้าของโรงแรมบอกว่าทั้งหมดสองเหรียญทอง ลูกชายคนที่สองล้วงกระเป๋าแล้วพบว่าเหรียญทองหมดพอดี เขาเลยบอกให้เจ้าของโรงแรมรอก่อน เดี๋ยวเขาจะออกไปเอาเงินเพิ่ม เจ้าของโรงแรมสงสัยก็เลยแอบตามออกไปดูเงียบๆ เขาแอบมองผ่านรูที่ประตูคอกและเห็นว่าเจ้าลาถ่ายออกมาเป็นเหรียญทอง เจ้าของโรงแรมตกใจและคิดว่าขุมทรัพย์แบบนี้จะหาได้ที่ไหนอีก ในคืนนั้นหลังจากลูกชายคนที่สองเข้านอนแล้ว เจ้าของโรงแรมก็แอบมาที่คอกและเปลี่ยนลาวิเศษกับลาธรรมดาตัวหนึ่ง โดยที่ลูกชายคนที่สองไม่รู้ตัวเลย ในเช้าวันต่อมา ลูกชายคนที่สองก็ออกเดินทางพร้อมกับลาและเข้าใจว่าเป็นลาวิเศษ พอถึงตอนกลางวัน เขาเดินทางกลับมาถึงบ้าน พ่อของเขาดีใจมากที่ได้เจอหน้าลูกชายอีกครั้งหนึ่ง พอถามว่าลูกชายไปเรียนรู้อะไรมาบ้าง เขาก็ตอบว่าเขาเป็นช่างโม่แป้ง พอถามต่อว่าได้นำอะไรกลับมาที่บ้านบ้าง เขาบอกว่ามีเพียงลาตัวหนึ่งเท่านั้น พ่อก็บ่นเบาๆว่าที่บ้านมีลาอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีประโยชน์เท่าไหร่ จะดีเสียกว่าถ้าเป็นแพะ แต่ลูกชายก็ยืนยันว่านี่ไม่ใช่ลาธรรมดา แต่มันเป็นลาที่สามารถถ่ายออกมาเป็นเหรียญทองได้ เขาเสนอให้พ่อเชิญญาติพี่น้องมารวมตัวกัน เพื่อที่เขาจะได้ทำให้ทุกคนร่ำรวยไปพร้อมๆกัน ช่างตัดเสื้อตื่นเต้นมาก เพราะคิดว่าชีวิตนี้จะได้ไม่ต้องทนเย็บผ้าอีกต่อไป เขารีบออกไปตามญาติญาติมา เมื่อทุกคนมาถึงพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วเจ้าลาก็ถ่ายออกมา แต่มันกลับไม่ใช่เหรียญทอง สีหน้าของลูกชายคนที่สองเปลี่ยนเป็นมองเศร้าทันที เขารู้ว่าเขาถูกหลอก และกล่าวขอโทษต่อญาติพี่น้องที่ต้องกลับไปมือเปล่า สุดท้ายผู้เป็นพ่อก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตพร้อมกับเข็มและด้ายตามเคย ส่วนลูกชายคนสุดท้องได้ไปฝึกงานกับช่างกลึงไม้ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะสูง จึงต้องใช้เวลาฝึกนานกว่าพี่ชายทั้งสองคน ระหว่างนั้นเขาได้รับจดหมายจากพี่ชายเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าพวกเขาเคยได้รับของวิเศษ ทั้งโต๊ะวิเศษและลาที่ถ่ายเป็นทองคำ แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกเจ้าของโรงแรมหลอกเอาไปก่อนที่พวกเขาจะกลับถึงบ้าน เมื่อลูกชายคนที่สามฝึกงานจบ ช่างผู้เป็นอาจารย์ได้มอบถุงผ้าให้ใบหนึ่งเป็นของขวัญ ซึ่งของที่อยู่ในถุงผ้านั้นก็คือกระบองไม้ ลูกชายคนที่สามรับมันมาอย่างสงสัย ไม่เข้าใจว่ากระบองในถุงจะมีประโยชน์อะไร นอกจากจะทำให้กระเป๋าของเขาหนักขึ้น อาจารย์บอกว่าหากมีใครจะทำร้ายเจ้า ให้พูดคำว่า ออกมานะ เจ้ากระบอง และกระบองจะกระโดดออกมาจากถุง และไล่หวดคนคนนั้นจนแทบเดินไม่ได้เลยล่ะ ลูกชายคนที่สามกล่าวขอบคุณ และสะพายถุงกระบองและออกเดินทาง ระหว่างทางหากมีใครเข้ามาคุกคาม เจ้ากระบองก็จะกระโจนออกมาไล่หวดพวกนั้นอย่างรวดเร็ว จนแทบไม่มีใครตั้งตัวทัน เมื่อตกเย็น เขาเดินทางไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เดียวกันกับที่พี่ชายทั้งสองเคยถูกหลอก เขาวางถุงผ้าลงบนโต๊ะ และเริ่มต้นเล่าเรื่องราวความแปลกประหลาดของสิ่งของที่อยู่ในถุง เจ้าของโรงแรมได้ยินแบบนั้น ก็คิดในใจว่าในถุงนั้นจะต้องเป็นสมบัติล้ำค่าแน่นอน อาจจะเต็มไปด้วยเพชรพลอยหรือทองคำ ในคืนนั้นเมื่อลูกชายคนที่สามนอนหลับไปแล้ว เจ้าของโรงแรมก็ค่อยๆย่องเข้าไปและหวังจะสลับสับเปลี่ยนถุง แต่ว่าลูกชายคนที่สามรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้น เขาแกล้งนอนหลับรอเวลาให้เจ้าของโรงแรมลงมือ ทันทีที่มือของเจ้าของโรงแรมจับถุงไว้แน่น เขาก็เปล่งคำสั่งออกมาทันทีว่า ออกมานะ เจ้ากระบอง และกระบองในถุงก็กระเด้งออกมาทันที และเริ่มต้นฟาดใส่เจ้าของโรงแรมอย่างดุเดือด เขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่กระบองก็เร่งจังหวะหวดหลังเขาแรงขึ้น จนเขาทรุดลงไปกับพื้น และหมดแรงจะขยับ และลูกชายคนที่สามก็สั่งให้เจ้าของโรงแรมคืนโต๊ะไม้วิเศษและลาวิเศษมาให้โดยดี เจ้าของโรงแรมร้องขอชีวิตและยอมรับผิดทุกอย่าง และสัญญาว่าจะคืนของทั้งหมดให้โดยไม่มีข้อแม้ หลังจากนั้นเขาก็สั่งให้กระบองกลับเข้าไปในถุง และเจ้าของโรงแรมก็คืนของทั้งหมดให้ตามสัญญา ลูกชายคนที่สามเดินทางกลับบ้าน พร้อมกับโต๊ะวิเศษ ลาวิเศษ และกระบองวิเศษ เมื่อพ่อของเขาเห็นหน้าลูกชายคนสุดท้อง เขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง และถามว่าเจ้าได้เรียนรู้อะไรมาบ้าง เขาตอบพ่อว่าเขาได้เป็นช่างกลึงไม้ ซึ่งเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความชำนาญ พ่อถามต่อว่าเราได้ของอะไรติดตัวกลับบ้านมาบ้าง เขาตอบว่าเขามีกระบองอันหนึ่ง พอฟังแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเหน็บแนมว่ากระบองเนี่ยมันหาง่ายจะตาย แต่ลูกชายก็อธิบายว่ากระบองอันนี้ไม่ธรรมดานะ หากใครคิดร้ายหรือทำผิดกับเขา แค่พูดว่าออกมานะเจ้ากระบอง มันก็จะกระโดดออกมาจากถุงและฟาดใส่คนคนนั้นแบบไม่ยั้ง เพราะกระบองนี้แหละ เขาจึงสามารถทวงคืนโต๊ะวิเศษและลาวิเศษที่เจ้าของโรงแรมขโมยไปจากพี่ชายได้ หลังจากนั้นเขาขอให้พ่อเรียกพี่ชายทั้งสองและเชิญญาติพี่น้องทุกคนมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง เขาจะเลี้ยงอาหารอย่างเต็มที่และจะแจกทองให้กับทุกคนกลับบ้านไปด้วย แม้ว่าพ่อจะยังไม่ค่อยเชื่อ แต่เขาก็ยอมเรียกญาติมาตามคำขอ พี่ชายคนแรกเริ่มต้นกางโต๊ะ และเขาก็กล่าวคำวิเศษ จู่ๆก็มีอาหารเลิศรสปรากฏขึ้นมาจนเต็มโต๊ะ ส่วนพี่ชายคนที่สองก็จูงเจ้าลามาที่กลางห้อง และเจ้าลาวิเศษก็ถ่ายออกมาเป็นทองคำราวกับสายฝน หลังจากนั้นงานเลี้ยงอันยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น มื้ออาหารที่ดีที่สุดที่ช่างตัดเสื้อเคยมีในชีวิต ญาติพี่น้องทุกคนได้กินกันอิ่มหนำสำราญ และพวกเขาก็หอบทองคำไปได้มากมายเต็มสองมือ ช่างตัดเสื้อและลูกชายทั้งสามคนก็ใช้ชีวิตด้วยความร่ำรวย ท่ามกลางเสียงหัวเราะและมีความสุขด้วยกันตลอดไป ส่วนเจ้าแพะ ต้นเหตุที่ทำให้ช่างตัดเสื้อเข้าใจผิด จนขับไล่ลูกชายทั้งสามคนออกจากบ้าน ตอนนี้มันถูกโกนหัวจนเกลี้ยง เจ้าแพะรู้สึกอับอาย มันทนดูหัวและล้านของตัวเองไม่ได้ จึงวิ่งหนีเข้าไปในโพรงของหมาจิ้งจอก เมื่อหมาจิ้งจอกกลับมาถึงโพรง มันเห็นดวงตาคู่ใหญ่ของเจ้าแพะจ้องมาจากความมืดในถ้ำ เจ้าหมาจิ้งจอกตกใจกลัวจนวิ่งหนีเตลิดออกไป ระหว่างทางเจ้าหมาจิ้งจอกก็เจอกับเจ้าหมี ด้วยท่าทีตกใจของมันทำให้เจ้าหมีอดถามไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหมาจิ้งจอกบอกว่ามีสัตว์ร้ายอยู่ในโพรงของมัน ดวงตาเหมือนมีเปลวไฟ มันจ้องด้วยสายตาดุดัน เจ้าหมีจึงอาสาไปช่วยดู เมื่อถึงโพรงของหมาจิ้งจอก เจ้าหมีก็สอดหัวเข้าไปดู พอเห็นแสงจากดวงตาในความมืด เจ้าหมีถึงกับผงะและวิ่งหนีไปอีกตัวหนึ่ง ระหว่างทาง เจ้าหมีก็เจอผึ้ง ผึ้งตัวน้อยเห็นเจ้าหมีทำหน้าตาเคร่งเครียดผิดปกติ ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหมีเล่าเรื่องสัตว์ร้ายในโพรงของหมาจิ้งจอกให้ฟัง และบอกว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปจัดการมันเลย แม้ว่าผึ้งน้อยจะเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ดูไม่มีพิษสงอะไร แต่มันกลับบอกว่ามันอยากจะช่วย มันบินเข้าไปในโพรงและเจอเจ้าแพะหัวล้าน มันต่อยลงไปที่หัวล้านของแพะจนแพะสะดุ้งสุดตัว และเจ้าแพะก็วิ่งเตลิดออกจากโพรงไป ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าแพะหายไปไหน มันหายไปแบบไร้ร่องรอย และไม่มีใครเคยพบเจอมันอีกเลย